ทำไมยังไม่นอนอ่ะลูก
แม่ครับผมขอถามอะไรอย่างหนึ่งได้ไหมครับ
ได้สิ ลูกจะถามแม่ว่าอะไรล่ะ
แม่ทำงานได้เงินวันละเท่าไหร่ครับ
ทำไมถึงถามแม่แบบนี้อะลูก เรื่องนี้ลูกไม่ต้องสนใจหรอก
ผมแค่อยากรู้อะครับแม่บอกผมได้ไหม
งั้นแม่บอกลูกก็ได้ แม่ทำงานได้เงินวันละหกร้อยบาท
ครับ แม่ครับ ผมขอยืมเงินหนึ่งร้อยบาทได้ไหมครับ
เจอ ถ้าเจอจะมาถามคำถามแม่แบบนี้เพราะขอเงินไปซื้อของเล่น ลูกรีบไปนอนเดี๋ยวนี้เลยนะ แล้วลองคิดทบทวนดูดีๆ ว่าลูกทำแบบนี้ถูกไหม วันนี้แม่ทำงานเหนื่อยมาทั้งวัน อยากพักผ่อน แม่ไม่มีเวลามาเล่นตลกกับลูกแบบนี้หรอกนะ นี่เราพูดกับลูกแรงไปหรือเปล่า เจอครับ หลับหรือยังลูก
ยังครับ
เจอครับ วันนี้แม่อารมณ์ไม่ดี ไม่ได้ตั้งใจจะดุลูกนะ แม่ขอโทษนะครับ อันนี้เงินหนึ่งร้อยบาทที่ลูกอยากได้
ขอบคุณครับ
ลูกก็มีเงินอยู่แล้วนี่ ทำไมยังมาขอเงินแม่อีกล่ะ
เงินที่มีอยู่ยังไม่พอครับ แต่ตอนนี้ผมมีเงินครบหกร้อยบาทแล้ว เท่ากับค่าแรงที่แม่ทำงานหนึ่งวัน แม่ครับ พรุ่งนี้ผมขอซื้อเวลาแม่หนึ่งวันได้ไหมครับ พรุ่งนี้มีประชุมผู้ปกครอง เพื่อนๆมีพ่อแม่กันทุกคน แต่ผม
เจอครับ แม่ไปทำงานแล้วนะ แม่วางเงินไว้ตรงนี้นะลูก ถ้าลูกหิวอ่ะ
ครับ
ลูกก็ไปซื้อกินเองนะครับ
ครับแม่ครับแม่จะกลับมาเมื่อไหร่ครับผมหิวข้าวแล้ว
แม่ยังทำงานไม่เสร็จเลยลูก วันนี้แม่คงกลับดึก ต้องเจอหาอะไรกินเองก่อนเลยนะ
ครับแม่ครับข้อนี้ผมไม่เข้าใจสอนผมหน่อยได้ไหมครับ
เจอไม่เห็นเหรอว่าแม่งานยุ่งอยู่อ่ะ ไปทำเองเลยไป เจอครับ แม่ขอโทษนะครับ ที่ผ่านมาแม่มัวแต่ทำงาน ไม่มีเวลาดูแลลูกเลย แม่สัญญาว่าต่อจากนี้ไป แม่จะดูแลและให้เวลาลูกให้มากขึ้นนะครับ
ครับแม่ครับผมรักแม่นะครับ